ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชาตินะครับผม
ธรรมชาติหนึ่งแล้วได้เท่านี้ค่ะ
นี่นะฮะวันนี้ก็นี่เลยวันนี้แน็กก็มาขายตัวนี้ เป็นรองพื้นที่ดีนะ เป็นเรียกว่าเป็นรองพื้นหรือว่าเป็นครีมที่แบบทาตัวนึงดีง่ายมากๆ สมมติแน็กจะออกจากบ้านแน็กก็แค่ใช้อันเนี้ยทาออกไปแน็กก็ดูดีขึ้นเยอะแล้วครับผม
แต่ว่าถ้าแน็กจะออกจากบ้านแน็กต้องถอดอันนี้หน่อยนะ
คุณเก๋ครับ คุณช่วยแบบทาข้างผมให้แบบมันเสมอกันได้ไหม
ก็คือได้ค่ะ
ได้ครับผม
แต่ว่าไม่ทา
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะลองทาดูนะครับ ว่าผู้ชายเนี่ยก็ใช้ได้ไหม นี่นะฮะใช้ง่ายๆนะครับผมนี่เลย
ทาได้ไหมอ้าวนี่อ่ะนี่
ไม่เป็นไรผมแกะกล่องใหม่ได้ขอบคุณมากนะคะ
อืม
นี่เลยเนื้อครีมก็เป็นแบบนี้นะ
เอ้ยเยอะเกิน
ไม่เราก็ทาไง
มันใช้นิดเดียวก็พอโอ้โห
อืมนี่อืม
แต่ยิ่งเยอะยังไงก็ยิ่ง
เนียน
โอเค โอเค
อืม
ตามนั้น ด้วยคุณภาพจากเกาหลี
อ่า
โอ้โหทายันคิ้วเลยค่ะคุณ
ใช่ เอาจริงมันปกปิดปกปิดคิ้วของผมได้ด้วยนะเนี่ย นี่ผมใช้เยอะไปใช่ไหม
เยอะไปมาก
อืม
ไม่ต้องทาแบบทีละชั้นทีละชั้น
ไม่ทันนะครับก็
ทาได้ ทาได้ ทาได้ต่อ ก็ทาจนกว่ามันจะเนียน
ผมรู้สึกว่าผิวมันดีด้วยนะ สินค้าเขาดีนะครับผม
อุ้ยหอมอ่ะ
หอมกลิ่น
อาหาร
อาหารนะครับ เอ่อช่วยทำให้มันเนียนขึ้นหน่อยนะครับ
อุ้ยพี่หนูอยากตบมานานแล้ว
อืมได้ครับ
เขาตอนเนี้ยตะกร้าเต็มสองตะกร้าแล้วทุกคน
โอ้จริงเหรอ
แต่เรายังมีอีก
แต่ว่ายังไม่กดยืนยันอย่ากดเล่นนะบอก
อ่าใช่ก็คือว่าใคร
บอกเลย
ใครที่มาดูเราเนี่ยผมเลยบอกไงว่าขอบคุณคนที่แบบซื้อกันจริงๆด้วยนะแต่ว่าใครที่กดตะกร้าเล่นก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คือว่าถ้ากดตะกร้าช่วยกันซื้อจริงๆด้วยนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นการที่แบบว่า ช่วยกันอุดหนุน
สนับสนุนเออ
ว่าไม่ใช่ถ้าเกิดว่าคนอื่นอยากซื้อใช่ไหม
ลูกค้าสนับสนุน
แล้วถ้ามันเต็มทั้งสิบอันน่ะมันจะตัดโอกาสของคนที่เขาอยากจะซื้อไง
อืม
เรานี่พร้อมส่ง
แต่ผมจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบครีมตัวนี้สามารถไปตามซื้อได้ที่ไร่ไร่ส้มด้วยนะครับผมอ่าไร่ส้มเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้ไร่ส้มแต่ไม่ต้องพิมพ์มาครับว่าว่าคืออะไรนะครับผม อืม อะไรแป๊บนึงนะ
โห ปากแดงมาก
ปากแดงเลยปากซีดอยู่กดเลยนะครับมีสิบตะกร้านะครับเพราะเป็นร้านใหม่จะถูกจำกัดตะกร้านะครับและทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไว้กดได้หลายๆอันนะครับผมถ้าตะกร้าเต็มเนี่ยเพื่อนๆก็ไปกดซื้อในไร่ส้มได้นะครับผม อืม ชื่อร้าน เลล่า โอ เอ็ม จี
ใช่ค่ะ เลล่า โอ เอ็มจี
แบรนด์นี้ดีจริงๆผมจะบอกว่าปลอดภัยไม่แพ้แล้วก็ที่สำคัญคือเขาผลิตที่เกาหลีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่มายาวนานแล้วด้วยนะฮะ
ใช่
หน้าตาผมหล่อมากเลย
โอ เอ็ม จี ย่อมาจาก
โอ้
Oh my god
โอ้ ทาเยอะไปปะเนี่ยโอ้ยเพิ่งเห็น
พี่แน็กบีบมันหอมออกมาแบบ
โอ้ยแต่ก็ยังดูแบบ
เป็นพรวดอะเป็นพรืดอะ
เนียนอยู่
ฝ้ายอย่าโกหก เออ มันเนียนมากนะเอาจริงๆอ่ะมันโคตรเนียนเลยนะ
คือฝั่งเนี้ยคือเก๋ว่าทาเยอะแล้ววันนี้แต่พี่อะเยอะเกินอันนั้นอะ
นี่ก็ feel แบบแวมไพร์
แต่ก็ feel แบบ
เออก็
Twilight
feel แบบเอ้ยอยากดูดเลือดเว้ย เอ้ยอยากกินเลือดเว้ย
ไหนลองเอาฟิลเตอร์ออกให้เขาดูสิเขาบอกอยากเห็นแบบไม่มีฟิลเตอร์จะหล่อจะสวยกันอยู่ไหม
เออ ใช่อันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์
ใช่หรอ
ใช่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
พี่ดูเลือด
เออจริง
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูถ้ามันมีฟิลเตอร์มันต้องแบบ
ปิดปากใช่ไหม
เออมันต้องแบบไอ้นี่แล้ว
ไม่คือจะบอกบอกก็บอกตรงๆก็ได้ว่าคือเราสองคนหน้าตาโคตรดี
เออไม่มี เออไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีฟิลเตอร์จริง
สองเราหน้าตาของเราสองคนน่ะหน้าตาโคตรดี
ขอบคุณสำหรับห้าล้านไลค์ค่ะ
พี่หิวน้ำจังเลย
กินสิครับ
ปกติพี่กินแต่เลือด
เลือดอะไร เลือดคน เลือดไก่ ที่อยู่ในแกงเขียวหวานก็ว่าไป
เบลเบลล่าเธอใจเย็นก่อน
เบลล่าไหน
ๆมีบททดสอบที่สามค่ะ
โอ
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด
้
นี่ปัดคิ้วให้
เพื่อนเพื่อนแซวปากทางคอดู
มาไม่ต้องเนี่ยให้เห็นความแตกต่าง
แวมไพร์ของจริงค่ะ
ช่วงนี้โดนแดดไม่ได้นะครับ
เพื่อนเพื่อนแซว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ